กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องอย่างเช่นเคยก็ยามเย็นวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดยาวของพี่หลาย ๆ ท่านเนาะแต่ว่าเราไม่หยุดนะคะ แต่ว่าส่งของพรุ่งนี้ใช้คำว่าแต่ว่าเยอะมากเลยไม่เป็นไรเนาะก็วันนี้นะคะ ยามเย็นค่ะมีพระมาให้ชมหลากหลายรายการเลยเนาะทั้งพระกรุพระเนื้อดินพระเหรียญพระผงนะคะ ก็ดูให้จบคลิปเนาะเพราะว่าของดีมีตลอดทางคลิปเลยเผื่อถูกใจรายการไหนองค์ใดนะคะ ต่างที่มาต่างวาระแต่ว่าเป็นพระบ้านแน่นอนการันตีเลยเนาะพี่เนาะชมไม่ชอบดูใช่ชอบรายการไหนรีบทักมา น้องโบว์บารมีพระเครื่อง standby รอรับสายพี่ๆอยู่นะคะ สามารถติดต่อได้นี่เลย 0620890157 นะจ๊ะพี่จ๋าสามารถแคปรูปภาพแล้วก็สแกนไลน์มาหาน้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลย ถ้าไม่มีไลน์ไม่เป็นไรพี่ๆโทรมาหาน้องได้รบกวนแจ้งหมายเลข EP นะคะ เพราะว่าของน้องอะตอนเย็นของน้องจะเป็น EP ยามเย็นทางนั้นเลย ส่วนตอนเช้านะคะก็จะเป็นของแฟน จะมียามเช้ากับยามเย็นนะคะ ทุกๆวันลงทั้ง2คลิปเป็น2เวลา ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกเลย รายการแรกค่ะพี่เป็นพระสมเด็จค่ะ เนื้อขาวๆเลยของ หลวงวิจารณ์เจรไนยนะคะ พี่นี่เลย สวยๆค่ะ ชมไม่ชอบดูให้ใช่นะคะ รายการแรกเปิดกันนี่เลย เปิดหัวกันด้วย พระสมเด็จเนื้อหาสวยๆเลยเนาะพี่เนาะนี่พี่ชมรอบๆนี่เห็นเม็ดแร่มวลสารค่ะ รายการนี้เปิดให้พาราเบาๆที่500 บาท ชอบองค์ไหนรายการใดแคปรูปภาพหาน้องโบว์บารมีพระเครื่องถ้าไม่มีรูปนะคะ สามารถแจ้งหมายเลข EP พร้อมหมายเลขพระได้เลย EP นี้ค่ะเป็น EP ยามเย็นนะคะ ครั้งที่48 หรือ 49นี่ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยเนาะน้องก็ไม่ได้ดูไว้ก่อน แต่เป็น EP ยามเย็นนะคะ เปิดหัวด้วยที่ พระสมเด็จเนาะ นี่ อากาศร้อนไหมคะ ที่ไหนฝนตกบ้างคะพี่ๆนี่ บางช่วงบางเวลาก็มีครึ้มลมแรงบ้างนะคะ เมื่อ2วันที่แล้วฝนก็มีตกหนักมากเลยประมาณตีสอง ตีหนึ่งตีสองช่วงนี้อากาศร้อนดูแลตัวเองกันด้วยระวังเป็นฮีทสโตรกเนาะนี่เม็ดแร่มวลสารค่ะพี่มองเห็นด้วยตาเนื้อเลยนี่โอ้โห ซูมกันแบบชัดๆแจ่มๆขอโทษค่ะไม่ได้มีแตกอะไรใดๆนะคะ นี่ทุกอย่างยังสวยสมบูรณ์ค่ะผ้าของน้องค่ะการันตีตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนไปกันต่อเลยพี่รายการที่2ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกเหรียญหลวงปู่เผือกขี่สิงห์นะคะโหนี่พี่ หลวงปู่เผือกเก่าๆเลยพี่นานๆเจอนะพี่นะรายการนี้เนาะนานๆเจอเลย สนใจรายการนี้นะคะ ด้านหลังเป็นรอยจานยันแบบนี้แล้วก็เนี่ยโหเส้นเสี้ยนแบบเป็นวงเดือนแบบนี้เลยพี่ดู เป็นวงเดือนแบบแท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาได้เลยนะแต่ว่านานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอพี่ดูขี่สิงห์ด้วยนะโอ้โหสวยๆเลยยามเย็นวันนี้นะคะ มีของดีมาให้พี่ๆได้ชม ชอบองค์นี้รายการนี้ทักหาน้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลยค่ะ พี่ตรงห่วงเป็นแบบนี้เนาะนี่หลวงปู่เผือกนี่ดูดวงตานะพี่นะนี่โอ้โหสวยนานๆเจอค่ะพี่รายการนี้นะคะ สนใจรายการที่2แคปรูปภาพได้เลยนี่ ขอบตัดนะคะพี่นี่ดู เป็นขนาดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะนี่ด้านหลังนะคะนี่ เส้นวงเดือนรอบเหรียญเลยนะคะพี่ สวยค่ะแคปรูปภาพค่ะ EP นี้ EP ยามเย็นนะคะ ครั้งที่50เนาะพี่เนาะอันนี้ครั้งที่50องค์ที่2หลวงปู่เผือกค่ะขี่สิงสวยๆเลยพี่ดูหางโอ้โหหางสิงนี่เส้นเสี้ยนบนเหรียญ งดงามมากเลยนะคะพี่ๆถูกใจรายการนี้ใครไวใครได้นะคะน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางขอคนปิดพระจริงๆนะคะไม่ปิดพระเล่นถ้าปิดพระเล่นเชิญป้ายหน้าเลยนะพี่นะรายการต่อไปค่ะสวยมากรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดนะคะอุดก้นนี่เลย ไม่มีกริ่งนะอุดก้นนะคะอุดก้นทองแดงค่ะพี่นี่ สวยงามค่ะพี่องค์นี้นะนี่ นานๆเจอค่ะใครชอบองค์นี้นะคะครั้ง EP นี้เป็น EP ยามเย็นค่ะองค์ที่3นะคะพี่นี่มีองค์เดียวนะพี่นานๆเจอเหมือนกันนะ นี่โอ้โห เกร็ดก็ดีเนาะนี่ดู ใครไวใครได้นะพี่นะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยว่าน้องโบบารมีลงคลิปแล้วนะคะนี่เลย ถ้าพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันเนาะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่รายการนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนี่ภาพ สวยงามเก่าๆกรุกรุแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆกรุกรุแบบนี้ ผิวแห้งๆเลยพี่ดู ก็แล้วแต่ท่านชอบนะ มาไวไปไวนะคะพี่มาไวไปไว แอดไลน์นะคะได้ที่ 0620890157 ไม่มีไลน์สามารถโทรมาได้เลยถ้าน้องไม่รับสายสายแรกไม่เป็นไรสาย2โทรมาใหม่นะพี่นะต้องขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะ นี่ ขนส่งนะคะไปรษณีย์นะคะเท่านั้นขีดเส้นใต้หรือเส้นใต้ว่าไปรษณีย์เท่านั้น วันนี้ยังไม่ได้ส่งของจะส่งเป็นพรุ่งนี้เท่านั้นเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะเป็นวันหยุดยาวเดือนนี้ก็จะมีวันหยุดหลายวันนิดนึงแต่ว่า การันตีว่าได้รับพัสดุแน่นอนนะคะใจเย็นๆขอแค่พี่ๆรอรับพัสดุรอรับสายพี่ๆไปรษณีย์นิดนึงนะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญอาร์มแบบนี้เลย เป็นเหรียญอาร์มนี่เลย พุทธไตรรัตนนายกนะคะพี่เหรียญสภาพผิวหิ้งๆเลยผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วเนาะพี่เนาะ ก็แล้วแต่พี่ๆชอบนะคะตัดสินใจได้เลยเนาะถ้าขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายรีบทักรีบโทรมาได้นะพี่นะ คุยง่ายขายคล่องอยู่แล้วพี่ด้านหลังค่ะพี่เป็นวัดพนัญเชิงแบบนี้เนาะ วัดพนัญเชิงกรุงเก่าค่ะพี่มีภาษาจีนแล้วก็มีเนี่ยเป็นยันแบบเนี้ย ยันม้วนอย่างนี้เนาะนี่เส้นเสี้ยนบนเหรียญก็ รายการนี้รายการที่5ค่ะต่อไปค่ะพี่รายการที่6นะคะรายการที่6ค่ะพี่นี่เลยเป็นเหรียญรูปร่างลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าไม่ใช่เนื้อเงินนะคะด้านหลังก็มีพระเหมือนกันเป็นเนื้ออัลปาก้าค่ะน่าจะไม่ใช่เนื้อเงินเนาะนี่ดูเส้นเสี้ยน รายการที่6ค่ะ งดงามค่ะ พระครูนี่ พระครูกาชาติวัดใหญ่นครนะคะพี่ปี242 2482อันนี้น่าจะเป็นปีเก่าลึกแต่ว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหม่หรือไม่แน่ใจเนาะก็เผื่อลูกศิษย์ลูกหาเขาแบบปั๊มขึ้นมาน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นผาบ้านเหมารวมๆมาเนาะพี่เนาะก็แบ่งปันให้ค่ะรายการนี้รายการที่6เผื่อชอบถูกใจใครตามหาอยู่อยากเช่าบูชาก็แจ้งน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยรายการต่อไปค่ะพี่รายการที่7นะคะเป็นเหรียญกลมขนาดประมาณเหรียญ5แล้วกันเนาะเหรียญ5นี่นะคะเป็นสามัคคี มีสุขค่ะพี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะนี่ กูผู้ชนะพระเจ้าตากสินโอ้โหเส้นเสี้ยนผิวเงาเงา แบบนี้เลยพี่สวยๆเลยนะเส้นเสี้ยนบนเหรียญสวยๆเลยนี่ เหรียญอาจจะผ่านการสึกโอ้โหดูเส้นเสี้ยนบนเหรียญนะนี่ กระแสเหรียญ วิ่งแผ่เลยแท้ไม่แท้รบกวนพี่ๆพิจารณาเนาะก็ถ้าไม่แท้หรือแท้ก็แล้วแต่พี่ๆพิจารณาเลยนี่ ชมไม่ชอบด้วยใช่เปิดให้พาราเบาๆเนาะ เอาให้ชอบนะคะน้องไม่ได้จับมัดมือใครเลยนะเอาให้ชอบนี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะรายการนี้รายการที่7นะจ๊ะพี่จ๋าแคปรูปภาพเราทักไลน์หาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยซูมกันแบบให้เต็มจอแบบ ชัดจัดเต็มเลยนี่โอ้โหกูผู้ชนะนะนี่เล่นแสงแบบนี้ ขี่ทรงม้าแบบนี้พระเจ้าตากสินนะคะด้านหน้าเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะนี่เลยรายการนี้รายการที่7เนาะต่อไปค่ะพี่เป็นกริ่งหลวงพ่อคูณ เป็นนี่เลย เนื้อหาทองแบบนี้เลย รุ่น ทิ้งทวนนะคะรุ่นทิ้งทวนกริ่ง ปริสุทโธ หลวงพ่อคูณเสียงกิ่งดังกังวานนะนี่เสียงกิ่งดังกังวานพี่ แคปรูปภาพแล้วทักไลน์หาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยใครที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกันไว้ด้วยนะคะนี่เลย ใต้ก้นอุดกริ่งแล้วก็มีคำต่อคำว่าคูณแบบนี้เลยคำคูณนะคะนานๆเจอเหมือนกันค่ะน้องไม่เคยเห็นนะตั้งแต่ไลฟ์พระมาน้องเพิ่งเคยเจอนะพระกิ่งหลวงพ่อคูณแล้วก็มีรอยจานแบบนี้ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจคลิปให้น้องนิดนึงถ้าไม่กล้าคอมเมนต์ไม่เป็นไรกดไลค์คลิปให้น้องนิดนึงนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามนะคะกำลังเดินทางเข้าสู่ 14,000 ท่านพี่ๆ FC กราบขอบพระคุณยอดกดไลค์มากๆรายการต่อไปรายการที่9ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญอาร์มนี่เลย พระภูมิพลนะคะรัชกาลที่9ร9เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินเนาะรายการนี้สวยมากค่ะพี่นานๆเจอเหมือนกันนะนี่ เหมือนพี่แบบมีพี่ท่านหนึ่งบอกหาเหรียญให้หน่อยเป็นรูป รัชกาลที่9วันนี้ได้มาแล้วนะคะถ้า ก็ใช้เวลานิดนึง <laughs> ถ้าอยากได้นะคะองค์นี้รีบทักมาเลยนะพี่นะถ้ายังดูน้องอยู่เนาะก็ วันนี้เอามาลงให้ชมเผื่อแบบ มีพี่ๆท่านใดสนใจ นี่ใครไว้ใครได้นะคะเวลาที่ขอรูปแล้วรบกวนพี่ๆตอบกลับน้อง นิดนึงเนาะเพราะว่าพี่ๆท่านอื่นเขาแบบอาจจะสนใจ ถ้าใครปิดก่อนต้องขออภัยด้วยถ้าน้องตอบไปแล้วว่าพี่คะถ้ามีพี่ๆท่านอื่นขอดูหรือสนใจอยู่ด้วยรบกวนตอบน้องนิดนึงนะพี่นะ นี่ นี่ตรงนี้นะคะ นี่สวยๆเลยสวยสดงดงามนะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินค่ะพี่เนื้อเงินเลยนะองค์นี้ต่อไปค่ะพี่รายการที่10เป็นพระซุ้มกอนะคะอันนี้เป็นพระเนื้อดินเนื้อผงก็นี่ค่ะเนื้อหาแบบนี้เลย น้ำมันตังงิ้วหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะคะพี่ รายการนี้รายการที่10ค่ะ นี่โอ้โห สวยจัดชัดเจนนะพี่นะ นี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะขอคนรับจริงนะแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรให้ชัดเจนนะคะรอรับพัสดุที่หน้าบ้านท่านได้เลยปกติแล้วถ้าเก็บเงินปลายทางน้องจะบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะ ซุ้มกอองค์เมื่อสักครู่นี้รายการที่10นะคะต่อไปค่ะพี่เป็นจอบหลวงพ่อไปร่ อันนี้เป็นจอบแบบไม่ได้ใหญ่มากนี่นานๆเจอนะพี่นะที่ระลึกนี่มีรอยตอก โอ้โหสวยนี่ นี่พี่ขา ใครไว้ใครได้เหมือนกันนะคะพี่นานๆเจอนะขนาดไซส์นี้เนาะ นี่ผิวอาจจะเปิดผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะพี่นะนี่ เน้นพุทธคุณนะคะสวยมากเลยพี่องค์เนี้ยดูดิ นิ่งๆด้านข้าง ด้านหลังเนี่ย ตรงแบบอันนี้มันจะแบบสึกๆไปบ้างเนาะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วหรือว่าแบบเป็นสภาพนี้น้องก็ไม่แน่ใจ ใครชอบนะคะรายการนี้รายการที่11ค่ะหลวงพ่อไปร่ ต่อไปค่ะพี่รายการที่12เป็นเหรียญกลมเหรียญกลมรูปหน้ากะโหลกแบบนี้น้องไม่เคยเห็นเลยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรเปิดให้พาราเบาๆเนาะพี่เนาะเปิดให้พาราเบาๆใครไหวใส่พารามาให้น้องได้เลยแปลกตาอยู่เหมือนกันเป็นรูปกระโหลกแบบนี้เลยเนาะ เผื่อใครเล่นใครตามหาอยากเช่าบูชาไว้สักองค์เนาะเป็นรูปกะโหลกแบบนี้เลยนี่ดู ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้เลยนะ นี่ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปรายการที่13ค่ะ พี่เป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้เลย นี่สวยๆเลยพี่ องค์นี้ปี2513ปี2513สวยๆเลยนี่ รายการที่13แคปรูปภาพได้เลยนะ นี่ใบหูสวยๆเลยพี่ดู งดงามมากเลยนะคะนี่ หลวงพ่ออะไรน้องลืมมันชื่อ <laughs> นี่เลย พี่ดูให้ชอบนะคะ อันนี้นะคะเป็นเหรียญหันข้างเจ้านรรัตน์ค่ะ ราชมานิตวัดเทพศิรินทร์เนาะรายการนี้นะคะพี่วัดเทพศิรินทร์อ่ะ โอเคนี่ ซูมแบบไปกันแบบชัดๆเลยนี่อ่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่14ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พิมพ์นี้เนี่ยโอ้โหงดงามเหมือนกันนะพี่นะ นี่อาจจะไม่ได้ตรงตามบล็อกก็คือหลุมอาจจะเป็นหลุมหยอดแบบช่างสมัยก่อนสมัยโบราณนะคะ หลุมหยอดแบบนี้นี่ โอ้โหพี่องค์นี้งดงามเหมือนกันนะถ้ามองแบบในมุมมองของคนแบบโบราณอะเป็นช่างชาวบ้านอะเนาะนี่ นี่ นี่ ใต้ก้นนะคะเป็นแบบนี้ ด้านหลังค่ะ นี่เลย สวยมากค่ะพี่รายการนี้รายการที่14นะคะจมูกปากตาอาจจะเป็นแบบนี้เนาะก็ พิจารณาได้เลยนะคะ นี่ รายการที่14ค่ะต่อไปรายการที่15เป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมกรอบล้อมทองแบบนี้เลย ลงยาแดงน้ำเงินแบบนี้นะคะพี่โอ้โห คือเขาค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักอยู่นิดนึงเนาะ สวยมากพี่องค์นี้สวยมากเลยแบบ คือแบบถ้าใครเอาไปคล้องขึ้นคอนี่สวยมากเลยนะองค์เนี้ย สวยมากพี่ดูอ่ะนี่น้องจับมือนิ่งแล้วใครไวใครได้นะเกตทะลุซุ้มแบบนี้เลยเนี่ยดู ใครไวใครได้นะคะนี่ด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังเป็นหลังเรียบๆแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โหเม็ดแร่ มวลสารเนาะนี่เดี๋ยว นี่ สวยค่ะพี่องค์นี้นะฐานนี่ดู ครับรายการนี้รายการที่15นะคะ พร้อมขึ้นคอเลยพี่องค์นี้นะ แคปรูปภาพค่ะองค์ที่15 EP ที่50ยามเย็นนะคะต่อไปรายการที่16ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะ พระสมเด็จนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะผิวเหลืองๆทองทองนิดนึงนะคะนี่ใบหน้าใบตาหน้าอกฐานจะเป็นลักษณะแบบนี้ฐานมีขาโต๊ะเนาะนี่ นี่เม็ดแร่นะคะ น้องอาจจะชงหรือเชียร์แบบไม่ค่อยเก่งเนาะถ้าภาษาพระแล้วนะคะก็พี่ๆที่เป็นเซียนสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แต่ว่าไม่อยากให้ตัดสินเลยคือเราสามารถคอมเมนต์ได้ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ถ้าตัดสินเลยน้องมองว่าแบบ ความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะจริงๆแล้วนะ รายการนี้ค่ะรายการที่16นะคะต่อไปรายการที่17ค่ะพี่คะเป็นเหรียญรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะพี่นี่เลย เจ้าคุณพระวิบูลย์นะคะวชิรธรรม หลวงพ่อสว่างนะคะพี่นี่เป็นเหรียญน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ หรือเนื้อเงินเนาะเอ๊ะมันแบบสับสนนิดนึง นี่ รายการที่17ค่ะ ต่อไปรายการที่18นะคะนี่เลยเป็นเหรียญ เหรียญอาร์มนะคะพี่เหรียญอาร์มพระพุทธ รูปวัดชัยโย นี่เลย โอ้โหองค์นี้แบบนานๆเจอนะพี่นะนี่ เปิดให้พาราเบาๆค่ะพี่ ไม่กี่ใบแดงนะคะไม่กี่ใบแดงหรอก ทักมาได้เลยความบางของเหรียญนี่นะพี่ดู ด้านหลังค่ะพี่นี่อารมณ์แบบเหมือนแบบมีสเกล็ดทองเนี่ยเวลานั่นเล่นแสงแบบเนี้ย รายการนี้รายการที่18นะคะจมูกตุมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะตัดสินใจแล้วทักมาได้เลยอ่ะรายการนี้พี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะเป็นจอบใหญ่นะคะนี่สึกไปแล้ว คือน่าจะผ่านการใช้งานมาหนักหน่วงอยู่เหมือนกันเนาะก็เน้นพุทธคุณนะคะพี่เน้นพุทธคุณเอาสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบหรืออยากเก็บอยากเช่าบูชานะพี่นะนี่ ก็ได้มาแบบนี้เอาที่หลายๆท่านชอบนะคะ เปิดให้พาราเบาๆค่ะพี่นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะแคปรูปภาพแล้วทักไลน์ค่ะองค์นี้องค์ที่19ค่ะพี่ค่ะ ยามเย็นวันนี้ก็มีมา ไม่มากนะคะพี่ยามเย็นวันนี้นะ น้องโบค่ะจัดให้พี่ๆเลยใครที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาติดตามกันนะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามไว้นิดนึงอ่ะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่20นะนี่เลยเป็นหลวงพ่อแก้วพระปิดตา ปิดทองคุกลักนะคะผงคุกลักนี่เลยหลวงพ่อแก้วโอ้โหนี่หายไปนานมากเลยนะหลวงพ่อ พระปิดตา หลวงพ่อแก้ว วันนี้มีมา1องค์ค่ะใครที่ตามหาอยู่ทักไลน์มาหาน้องหรือโทรมาได้เลย การันตีคำว่าใครไวใครได้อันนี้คือมีอยู่จริงคือพี่ๆโทรมาสายที่2สายที่3ปิดหมดแล้วอันนี้คือเรื่องจริงนะใครไวใครได้นะคะพี่แล้วคือบางทีชอบโทรมาปิดองค์เดียวกันชนกันคือ แล้วคือพระก็มีองค์เดียวแล้วนานๆเจอทีพี่เข้าใจฟีลนี้ไหมคะ <laughs> น้องเองก็ลำบากใจคือแบบอยากจะปึ้งโอเคน้องเข้าใจว่าพี่ก็อยากได้แต่ว่าน้องแบบน้องมีองค์เดียวอะน้องไม่ใช่พระปั๊มอะพี่น้องมีองค์เดียวจริงๆจริงๆเลย <laughs> เนาะใครไวใครได้ค่ะพี่ขาถ้าช้ากว่านี้ต้องขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะรายการต่อไปค่ะพี่รายการที่21นะคะนี่เลย นี่ อะไรเนี่ยหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่ออะไรเนี่ย นี่ เป็นองค์สีทองเลี่ยมกรอบน่าจะเคยล้อมเพชรล้อมทองมาแล้วนะคะนั่นน่ะแล้วมีกาว มีคราบกาวอยู่เนี่ยเห็นไหม เอ๊ะใต้ก้นเป็นก้นแบบเหมือนก้นวงเดือนอะ หลวงพ่ออะไรนะคะพี่เนี่ยเดี๋ยวถามแฟนอีกทีหนึ่งแต่สวยอะองค์พี่องค์สีทองเลยนะ เป็นองค์สีทองเลยอะดูดิ ใต้ก้นเขาเนี่ยเป็นยังไง โอ้โหพี่นานๆเจอนะพี่นะองค์นี้เป็นองค์สีทองเลยเนี่ย ดูดิ สวยจัดเลยพี่องค์นี้สวยจัดๆเลยนะนี่ ใต้ก้นเหมือนเป็นวงๆอ่ะพี่ เหมือนเคยล้อมทองมาแล้วด้วยองค์เนี้ยอ่ะใครไวใครได้นะคะองค์นี้องค์ที่21ค่ะ ต่อไปองค์ที่22ค่ะ นี่เลยเป็นพระหูยาวๆแบบเนี้ยพี่ เนี่ยเป็นพระเนื้อดินนะคะเป็นพระหูยาวๆเกศอย่างเงี้ย เปิดให้พาราเบาๆ300 400อะไรก็ทักมานะคะพี่ขาไม่ต้องเครียดไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะพี่ทักมาหาน้องก่อนองค์นี้องค์ที่22นะต่อไปค่ะพี่องค์ที่23องค์ที่23นี้เลย โอ้โหเก่าๆเลยพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่อันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว พาราเบาๆค่ะพี่ค่ะองค์ที่23นี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำมา เผื่อชอบนะคะแบ่งให้ นี่ เหมามารวมๆกันนะพี่แต่ว่าเวลาที่เราเหมามาบางองค์ก็คัดเนาะเพราะว่าถ้ายกมาทั้งกระโปะเวลาที่เขายกมาให้อย่างเงี้ยคือมันปล่อยออกไม่ได้ทั้งหมดไงพี่มันก็เลยต้องมีแบบ กัก อะไรนะคัดกันบ้างเนาะ องค์นี้ค่ะต่อไปองค์สุดท้ายของ EP นี้นะพี่นะองค์สุดท้ายของ EP นี้เลย ก็เดี๋ยวสนใจองค์ไหนรายการใดนะคะติดต่อมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะนี่เป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบเนาะหน้าฝรั่งนะเนี่ยมีเส้นประคำที่คอเนี่ย ลักษณะแบบนี้เลยมีเกล็ดกระดี่นี่ องค์สุดท้ายของ EP นี้ค่ะสนใจองค์ไหนรายการใดนะคะติดต่อมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่สามารถติดต่อมาได้ที่ไลน์นี้เลย 0620890157 หรือไม่ก็แอดไลน์แคปรูปภาพได้เลยนะพี่นะ นี้อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศร้อนมากแล้วก็สลับกับฝนตกคืออากาศทั้งนั้นเลยนะแล้วก็อยู่ที่เราทานอาหารในแต่ละวันด้วยช่วงนี้คือระวังท้องร่วงเพราะอากาศร้อนด้วยนะของดิบเนี่ยงดนิดนึงนะคะพี่ยำกุ้งสุกอะไรพวกนี้ปลาลงปลาร้าคือทานได้แต่อยากให้ต้มสุกก่อนเพราะว่าถ้าท้องร่วงขึ้นมาแล้วก็เนาะสุขภาพยิ่งถ้าใครที่อายุแบบค่อนข้างที่จะเยอะแล้วยิ่งต้อง save ตัวเองเลยนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอย่าลืมที่สำคัญนะคะกดติดตามกดถูกใจน้องไว้ด้วยนิดนึงเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะจะได้มีพระมาให้ชมกันทุกๆวันค่ะทั้งเช้าและเย็นนะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ